สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกทุกท่านค่ะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo คลิปนี้เป็นการอ่านดวงการงานดวงการเงินประจำช่วงเดือนตุลาคม 2568 นะคะ ก่อนที่จะเริ่มฟังไพ่กันก็ขออนุญาตฝากคลิปสั้นๆสักเล็กน้อยแล้วกันค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปฟังภาพรวมดีร้ายในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2568 อยากฝากให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านเปิดใจไปลองฟังคลิปนั้นกันดูนะคะ สามารถกดไปฟังช่วงท้ายคลิปได้ค่ะ เราฟังการงานกับการเงินในคลิปนี้ให้จบก่อนก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ไพ่การงานนะคะ มาดูกันว่าไพ่ที่พี่หมอหยิบเอาไว้ได้เนี่ยได้ไพ่อะไรมาบ้างนะคะ ก็จะมีไพ่คิงไม้ อัศวินดาบ 5 ไม้ 6 ถ้วย 6 ดาบ อัศวินไม้ The World นะคะ เด็กเหรียญ Empress แล้วก็3ไม้ค่ะ เราเริ่มกันที่งานประจำก่อนนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำสิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้ก็คืองานเร่งงานด่วนนะคะ ช่วงเดือนตุลามีงานที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องรับผิดชอบ มันมีความแบบเข้ามาเร็วอ่ะไม่ได้คิดว่าเราจะต้องทำงานนี้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้อเสียที่มองเห็นคือเรื่องของ การแข่งขันน่ะแอบเห็น ถ้าเกิดว่าคุณทำงานเป็นทีมอ่ะก็คือแบบในทีมก็งัดกันเองอ่ะ คุณก็อย่างนี้อีกคนนึงก็อย่างนี้นะคะมันมีความแข่งกันอะไรเงี้ย แล้วก็ มันเป็นช่วงเดือนที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องใช้สติแล้วก็ใช้ความเป็นผู้นำในการจัดการปัญหาต่างๆนะคะ เรื่องที่เด่นในเดือนนี้เลยแอบเห็นเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งถ้าถามว่าพิจิกจะทำได้ไหมก็มองว่าพิจิกก็ทำได้ค่อนข้างดีนะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไปทำงานนะคะ ในสถานที่ที่แบบว่า เดินทางทำงานนอกสถานที่ หรือบางคนก็มีเกณฑ์ได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศนะถูกส่งไปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารจริงๆถือว่ามันมีพลังงานของความราบรื่น แฝงเอาไว้อยู่เหมือนกันแต่ว่าพลังงานหลักเลยที่แอบเห็นน่ะมันจะเป็นในเรื่องของความขัดแย้งซะมากกว่าเพราะฉะนั้นจะบอกแค่ว่าหากมีอุปสรรคในการสื่อสารอะไรกับใครจะต้องติดต่อต้องประสานงานอะไรกับใครมันก็มีช่วงที่ เราจะต้องรับมือเหมือนกันแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพิจิกก็สามารถที่จะเอาตัวรอดนะคะสามารถที่จะดีลหรือว่าเจรจากับเขาได้ลงตัวนั่นเองนะคะอันนี้คือสิ่งที่คนที่ทำงานประจำจะมีเกณฑ์ได้เจอนะต่อมาสำหรับคนที่เป็นอาชีพอิสระฟรีแลนซ์ค่ะเดือนนี้ถือว่ามีโอกาสใหม่ๆมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาแล้วมันเป็นโปรเจกต์หรือโอกาสที่จะสร้างรายได้ระยะยาวให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกได้ค่ะหลายๆคนจะเจอกับลูกค้าที่น่ารักนะคะเป็นลูกค้าดีๆที่เขาจะหยิบยื่นโอกาสให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างต่อเนื่องค่ะงานที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องทำในเดือนนี้พี่หมอมองว่ามีการจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างเยอะแล้วจะต้องโชว์ความเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่นะใครที่ทำงานผ่านช่องทางออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆถือว่าเดือนนี้เป็นเกณฑ์ดีนะคะ มีคู่แข่งบ้างอะไรบ้างแต่ท้ายที่สุดอย่างที่เมื่อกี้พูดไปค่ะถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกใช้ความคิดสร้างสรรค์มีความเป็นตัวของตัวเองโชว์มุมนั้นของตัวเองออกไปเนี่ยรับรองได้ว่า งานออนไลน์ช่องทางออนไลน์ที่คุณใช้หาเงินเนี่ยมันจะส่งผลดีกับคุณอย่างแน่นอนแล้วที่พี่หมอเห็นเนี่ยมันจะไม่ได้ส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกแค่ในเฉพาะเดือนตุลานะมองว่ามันจะเป็นระยะยาวไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคนที่ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะหรือว่ามีกิจการส่วนตัวในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงของการขยับขยายเพิ่มสาขานะคะหรือว่าเพิ่มลายสินค้าเป็นการแตกยอดธุรกิจของคุณให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ขยายกว้างขึ้นละกันเนาะก็ขยับขยายนะคะแล้วก็ใครที่มีการวางแผนหรือว่า มี plan จะทำอะไรในเดือนนี้ก็จะเริ่มต้นทำเริ่มต้นลงมือทำหรือบางคนถ้าทำมาสักระยะแล้วเนี่ยในช่วงเดือนตุลาก็จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ดีตามมานะคะ ลูกค้าเก่าๆเนี่ยกลับมาอุดหนุนกลับมา support สนับสนุนธุรกิจของคุณเยอะนะคะในช่วงเดือนนี้แต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะอย่างถ้าคุณรับทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณแบบต้องส่งคนของคุณไปทำให้เขาอย่างเงี้ยก็มีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เปลี่ยนคนที่ไปทำให้ลูกค้าคุณก็ได้นะคะ แล้วก็มีการปรับการเปลี่ยนธุรกิจเพื่อให้มันเข้ากับ เขาเรียกว่าอะไรตลาดแล้วแต่ว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมันคืออะไรก็คือทำให้มันเข้ากับตลาดหรือความต้องการของคนมากขึ้นนะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อ อะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็ ใครที่ทำธุรกิจแล้วยังไม่เคยแบบทำการตลาดออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยในเดือนตุลานะพี่หมอมองว่าหลายคนเริ่มหันมาสนใจช่องทางนี้นะคะหรือกำลังมีความคิดที่จะเอาธุรกิจของตัวเองมาไว้ในสื่อโซเชียลใดๆเนี่ยก็จะบอกว่าทำได้เลยแล้วก็ดีมากๆนะคะถือว่าตอบโจทย์จะช่วยให้กิจการหรือว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นมีคนรู้จักเยอะขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ หรือว่ากำลังมองหางานมองหาโอกาสใหม่ๆในการทำงาน ก็ต้องบอกว่าเดือนนี้มีเกณฑ์ของการได้ข่าว ของเขาเรียกว่าอะไร มีคนแนะนำพี่หมออาจจะติดพูดคำว่าเขาเรียกว่าอะไรไปนิดนึงนะ มันนึกเพราะเวลามันนึกคำในหัวมันชอบพูดคำนี้ออกมาต้องขออภัยนะคะ ถ้ามันเยอะเกินไปนะ เอาเป็นว่ามีเกณฑ์ได้ข่าว เกี่ยวกับงานเข้ามานะคะ มาในลักษณะของการมีคนแนะนำก็ได้ หรือว่ามี connection เก่าๆเนี่ย เอางานมาให้ นะ แล้วก็ มองว่าถ้าเกิดว่าคุณคว้าโอกาสเนี้ย มีความเป็นไปได้สูงมากนะ ว่ามันจะเป็นงานที่ชาวลัคนาราศีพิจิกสามารถ ทำไปได้ยาวๆ มีโอกาสของความเติบโตอยู่ในงานนั้นๆนะคะ ถือว่าดีค่ะ ข้อเสียคือ พิจิกจะ คิดนานอยู่เหมือนกันในไพ่พี่หมออารมณ์เหมือน ไม่ค่อยมั่นใจหรือว่า อาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่พิจิกเข้าไปฟังแล้วไปคุยกับเขาแล้วอย่างเงี้ย คุณก็เกิดความรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวัง หรือว่ามันอาจจะยังไม่ได้ลงล็อก ตามโจทย์ของเราอาจจะไม่ตรงสายงานอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ท้ายที่สุดอ่ะก็มองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีอยู่ดีอ่ะอยากจะให้ลองคว้าเอาไว้นะคะ แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง งานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารงานออนไลน์งานต่างประเทศ หากคุณกำลังหางานในสายงานลักษณะนี้อยู่เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ คือเดือนนี้มันเด่นเรื่องงานสายนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณน่ะมี plan หรือกำลังหางานในลักษณะนี้ก็จะยิ่งมีโอกาสแล้วก็เพิ่มโอกาสของการได้งานมาง่ายขึ้นนั่นเองนะคะโอเค อันนี้ก็คือการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่การเงินที่พี่หมอก็หยิบเอาไว้แล้วเหมือนกันนะ มาดูซิว่าพี่หมอหยิบได้ไพ่อะไรมาบ้าง 6 ดาบ เนี่ย 6 ดาบเงินก็มา งานก็มานะคะ ไพ่ใบแรกของการเงินคือไพ่6ดาบค่ะ ตามมาด้วยไพ่4ไม้ Judgment 10 เหรียญ Devil 1ถ้วย Emperor 4เหรียญ 9เหรียญ และปิดท้ายด้วยไพ่6เหรียญ ดูมีหลายประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ในเรื่องของการเงิน ขอเริ่มที่ รายรับก่อน ในเรื่องการเงินนะคะ ถือว่าในเดือน ตุลาชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีรายรับเข้ามาได้หลายทางมากๆนะ ซึ่งรายได้หลักเองเนี่ยมันมั่นคงอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในงานอะไรเลยก็ตามนะ งานประจำ อาชีพอิสระ ฟรีแลนซ์ ธุรกิจเจ้าของกิจการใดๆเนี่ย เดือนนี้คือรายได้หลักของคุณมัน stable มากๆ มันมั่นคงมากๆนะคะ เพราะมันมีทั้งไพ่4ไม้10เหรียญ Emperor 4เหรียญ 9เหรียญ อะไรใดๆเนี่ย ไพ่พวกนี้มันสื่อถึงความมั่นคงได้ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ ที่มันทำให้การเงินในเดือนนี้มันดีขึ้นไปอีกอะพี่หมอมองเห็นรายได้เสริมอย่างที่พูดไปคำแรกเลยค่ะ คือรายรับเข้าหลายทางนะคะ เพราะฉะนั้นหลายคนมีรายได้เสริมหรือว่ามีงานเสริมอย่างเงี้ย มันก็ยังคงทำเงินให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกได้ด้วยค่ะ พูดง่ายๆรายได้มันไม่ได้มีทางเดียว เพราะฉะนั้นการเงินใน part ของรายรับในเดือนนี้มั่นคงมากๆ ไพ่เขาบอกว่าเดือนนี้เหมาะกับการที่จะเคลียร์หรือว่าสะสางหนี้สินบางอย่าง บางคนเหมาะกับการจะเริ่มเก็บเริ่มออมเงินที่เข้ามา คือมันเหลือไปใช้ใน part นั้นได้นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาดูรายจ่ายล่ะ รายจ่ายของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลา อันดับแรกเลย อยู่เกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับที่อยู่ เนี่ย อันนี้คือสิ่งแรกที่พี่หมอเห็นนะคะ หลายคนมีเกณฑ์ซื้อบ้านด้วยอะ ที่เห็นอะ ซื้อบ้าน รีโนเวท ตกแต่งต่อเติมมีเกณฑ์ได้บ้าน มีเกณฑ์เกี่ยวกับที่ดินอสังหาเกิดขึ้นในเดือนนี้ ยิ่งถ้าใครแบบทำเรื่องกู้ซื้ออยู่นะ พี่หมอมองว่ามีโอกาสผ่านแทบจะแบบ ขอเป็น 99.99% ถ้าใครกำลังทำเรื่องอยู่นะคะ หรือถ้าไม่ได้ทำมาก่อนหน้าเดือนตุลา เดือนตุลาจะมาทำเนี่ย มันก็มีโอกาสอยู่ดีค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครมีความคิดแล้วกัน ใครมีความคิดที่จะซื้อบ้านอยู่เดิมอยู่แล้วอย่างเงี้ย เดือนนี้เหมาะมากๆกับการที่จะยื่นเรื่องทำเอกสารยื่นเรื่องเข้าไปนะคะ ถือว่าดี แล้วก็ เดือนนี้มีรายจ่ายเกี่ยวกับการลงทุนระยะยาวอ่ะการซื้อบ้านนี่ใช่นะ แต่ก็ยังเป็นเรื่องอื่นๆได้ด้วยนะคะทุกคนแล้วแต่แหละ อันนี้แล้วแต่เลยว่าแต่ละคนจะเอาเงินไปใช้ลงทุนอะไร ที่พี่หมอเห็นในไพ่ตอนนี้มีเรื่องบ้านแน่ๆแล้วหนึ่ง มีเรื่อง เกี่ยวกับกองทุน กองทุนนะคะ กองทุนระยะยาวอ่ะ มีเรื่องเกี่ยวกับเอาเงินไปใช้ซื้อประกันอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นการลงทุนระยะยาวทั้งสิ้นเลยพวกนี้นะคะ ถือว่าหลายคนมีเกณฑ์เกี่ยวกับการลงทุน การใช้เงินไปกับการลงทุนระยะยาวเกิดขึ้นในเดือนนี้ค่ะ นอกเหนือจากเรื่องเกี่ยวกับการซื้อบ้านอสังหาที่ดินและการลงทุนระยะยาว ค่าใช้จ่ายที่พี่หมอเห็นเนี่ยก็ยังมีเรื่องของสุขภาพ การเดินทาง นะคะ แล้วก็ภาระค่าใช้จ่ายหนี้สินที่เป็นหนี้สินเดิมนะ หลายคนก็ยังมีอยู่ แต่ก็มองว่าสามารถที่จะจัดการได้นะ ในส่วนของโชคลาภโอกาสทางการเงินอื่นๆ เดือนนี้ เมื่อกี้เรามีเกณฑ์ซื้อบ้าน เมื่อกี้เรามีเกณฑ์ซื้อบ้านเนาะ ทีนี้ โชคลาภโอกาสทางการเงินน่ะ มันก็จะขึ้นเกี่ยวกับทรัพย์สินเช่นกันค่ะ บางคนมี เกณฑ์ได้เงินก้อนนะ มาจากการตัดสินใจขายทรัพย์สินบางอย่าง หรือเกิดการปรับโครงสร้างหนี้ขึ้นในช่วงเดือนนี้ แล้วก็มันเหมือนเหลือเงินมา เนี่ยแล้วซื้อบ้านเองมันก็นับนะ ซื้อบ้านบางคนมันเหมือนกับว่ามีฟีลของการ กู้ร้อยอะไรอย่างเงี้ยที่เขาพูดกัน กู้มากกว่าราคาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเหลือเงินอยู่ส่วนหนึ่งทุกคนพอนึกออกไหม มันจะมีเงินก้อนในลักษณะประมาณนี้ค่ะ เข้ามา แล้วก็มันจะมีการได้เงินแบบ ได้เงินคืนมาจากอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นเงินที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนะรออยู่แล้วนะคะ จะเป็นลูกหนี้ก็ได้นะคะ เป็นลูกหนี้เก่าๆหายไปนานอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ที่เห็นถ้าเป็น judgment เนี่ยก็จะมองเป็น เงินตกเบิก เงินเคลมประกัน คืนภาษีอะไรอย่างเงี้ย ทำเรื่องคืนภาษีอะไรประมาณอย่างนี้ ได้เงินมานะคะ หรือโบนัสสวัสดิการ OT เบี้ยขยัน เนี่ยมาในเดือนนี้หลายคนเลยนะ มีเกณฑ์นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นโชคลาภในลักษณะของการเสี่ยงโชคนี่ไม่เห็นนะ อันนี้ต้องพูดอย่างนี้นะคะ ไม่รู้สึกถึงโชคลาภจากการเสี่ยงโชค แล้วก็มีอีกโชคหนึ่งที่เห็นก็คือ โชคในลักษณะที่มีคนคอย support มีคนคอยช่วยเหลือชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ หากชาวลัคนาราศีพิจิกรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวละกับเรื่องของการเงินเนี่ย ก็มองว่ามีเกณฑ์ที่จะไปขอความช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยคนอื่นได้ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่เนี่ยก็ช่วยได้ เพื่อนฝูงสังคมเนี่ยคิดว่าได้เหมือนกันแต่ได้มาในลักษณะของคนที่จะต้องสนิทกันมากๆ เป็นเพื่อนสนิทแบบสนิทชิดเชื้อไม่ใช่ลักษณะของคนที่ไม่ได้สนิทกัน ก็ เอาเป็นว่ามันมียังไงมันก็จะมี <laughs> บางคนเวลาพูดถึงเกณฑ์หยิบยืมเขาจะชอบพูดกับพี่หมอว่าเขามองภาพไม่ออก เขามองภาพไม่ออกว่า เขาจะหาใครมาช่วยเหลือได้ แต่ในไพ่มันขึ้นยังไงก็ต้องมี ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาในลักษณะของคนในครอบครัวนะคะ หรือเพื่อนฝูงที่สนิทชิดเชื้อกันจริงๆ พี่หมอก็จะมองไปที่เรื่องของเงินก้อนที่คุณได้มา คือคุณต้องมีเงินจำนวนหนึ่งเข้ามาอยู่ดี เพื่อที่จะเอามาช่วยเหลือตัวเองในช่วงเดือนตุลานั่นเองนะ จริงๆถือว่าการเงินเดือนนี้ไพ่สวย ส่วนตัวมองว่ามันเป็นเรื่องดีมากกว่าไม่ดีนะคะ ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังใน part การเงินก็มีอยู่นะใครที่เป็นพวกแบบบัตรใช้บัตรเครดิตมีหนี้สินหนี้ภาระผูกพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเดือนนี้คุณจะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมเงินสำรองเตรียมเงินเอาไว้สำหรับจ่าย หนี้พวกนี้นะ แล้วก็หากคิดจะเป็นซ้ำอีกอ่ะ อันนี้ไพ่เขาบอกว่าให้คิดให้ดี เขาเตือนนะคะ ให้คิดให้ดี ประมาณนั้น อย่าใช้เกินตัวอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ อันนี้ก็คือการงานและการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิก ในช่วงเดือนตุลาคม 2568 อย่างที่บอกค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังภาพรวมดีร้ายนะคะ ไปลองฟังกันได้ ก็จะทำให้มองเห็นแหละว่า มีอะไรที่เราจะต้องระวังในช่วง 3 เดือนสุดท้าย มีอะไรที่มันจะดีกับเรา แล้วพอมาฟังคลิปรายเดือนอ่ะ มันจะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเห็นภาพชัดเลย อ๋อ เรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นตอนนี้นี่นา เรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นตอนนี้นี่นานะคะ ประมาณนี้ เอาละค่ะ จบแล้ว ยังไงก็อยากฝากทุกคนให้รอติดตามความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพในคลิปถัดไปด้วยนะคะ เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ